สวัสดีค่ะ พบกับ Proud Family อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะหนูก็จะมารีวิวอันนี้ค่ะ ไม่รู้นะคะ ไม่บอกด้วยนะคะ แต่ว่าแม่บอกว่าอันนี้คือพัสดุที่หนูอยากได้นะ ทุกคนทายเอ้ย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 อ่ามาแกะกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ ลุ้นกันไปด้วยนะคะว่าหนูจะได้อะไรนะคะ แกะไม่ได้ แกะไม่ได้ เย้
คืออะไรคะ
คือที่มันกดกดทุกคนเคยเล่นไหมตื่นตื่นตื่น เออโอเคเดี๋ยวหนูแกะทุกอันเลยนะคะ หนูจะเล่นด้วยเนาะหนูไม่มีลูกแก้วหนูใช้กระดาษทิชชู่แทน โอ้ซิลิโคนมันก็ดีด้วยนะ นี่ มาเล่นกัน
อะมันคืออะไรคะ มันเป็นของเล่นอะไรเนี่ยแม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นี่ นี่
ชอบไหม
จับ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 
เหรอ อ่ามันมีสามแบบนะคะ
เดี๋ยวหนูกดให้ดูนะคะ
อ่า
อันที่สองนะคะยังไม่รู้นะว่าอันที่สามมันจะเป็นยังไงอันที่สามสุดมากเลยนะคะให้ มันเป็นเกมนะคะที่เพื่อนๆชอบนะคะที่เพื่อนๆชอบเอามาชอบเล่นค่ะ พี่แป้งซีมินค่ะพี่แป้งซีมินนะคะ อันนี้ชอบเล่นเกมนี้มากเลยค่ะพี่แป้งซีมิน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอะไรนะ โยนก่อน ต้องโยนก่อน โยน วะ อ่า ก็ สองอันโอ้โหหนูชอบ เพราะว่ามันเป็น A B C D E F C นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเด็กมันจะเป็นลายเดี๋ยวเห็นไหม A B C D E F C ค่ะ อ่ะ อย่าเราจะเฉลยนะคะมันเป็นอะไรเกม Among Us นั่นเองนะคะนี่ค่ะเป็นลูก Among Us เลยนะคะ
ชอบอันไหนที่สุดคะเนี่ย
เออชอบอันนี้กับอันนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็ชอบอันนี้เหมือนกันชอบทุกอันเลยค่ะ ว้าว มาอ่ะ
อันไหนกรีดที่สุด
นี่ค่ะ
อันเนี้ยเหรอ
คือมัน
โอ้นี้สีมันสุดยอดเลยนะ ใช่ไหม สีมันเป็นยังไงคะ
แจ่มมากเลยค่ะทุกคน กดง่ายด้วย อย่าเรา
แล้วแล้วแล้วมันจะสนุกตรงไหนคะเนี่ย
จะมากดสามอันนะ
ฮะ มันจะสนุกตรงไหนคะ
คือมันได้กดเล่นอะ
มันได้ก่อนเล่น แล้วมันแก้เบื่อ
แกเบื่อ เวลาไม่มีอะไร
นี่มันแก้เบื่อได้เหรอ
เดี๋ยวน้องพาวต้องลาไปก่อนนะคะเพราะว่ามันตอนนี้ช่วงนี้ก็เป็น แบบ คือแบบมีงานเยอะนะคะคือมีงานเยอะมากเลยค่ะ
งานน้องเผาคืองานอะไรคะ
หนู งานทำงานค่ะคือกลางบ้านค่ะ
อ๋อเหรอคะ
โอ้โหเยอะมากอยู่ในกระเป๋าค่ะ
อ๋อแล้วยังไงคะ
ก็ต้อง คือต้องเออไม่มีเวลาว่างที่จะรีวิวของนี่นะคะก็เลยมารีวิวตอนเย็นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้พอนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่อง Proud Family ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ